สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรา ประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้นะคะ มีผลกระทบถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอกำลังใจค่ะ จากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ วันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือและภาคอีสานก็ยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ จากนั้นอุณหภูมิก็จะเริ่มอุ่นขึ้น ส่วนภาคใต้ตอนล่างฝนจะเริ่มตกหนักขึ้นในบ่ายนี้ค่ะ จากฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ไปทางฝั่งอันดามันค่ะ และตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์กันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ก็ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงค่ะ โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และในวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงค่ะ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียว มีทิศทางจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย และภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก เรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ทุกคนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ทะเลอันดามันนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะ จากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะคะ ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์ค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย